สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลินชมทุ่งนะคะ <laughs> ลำเพลิน Official นะคะ
เที่ยวค่ะ Official
ถ่ายคลิปเหรอ
มือนี้เรียนอยู่ที่บัดวัดโพนคานะคะ
วัดโพนค่ะตำบลโพนค่ะอำเภอ
วัดโพนคา
โน่นโน่นโน่น
โพนคา
โพน
โน่น
อย่าเถียงคนศรีสะเกษ
โพน
บอก
จังหวัดศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเอ่ยจากกูบอกว่างไว้ดีๆเนาะ
แม่นค่ะ
อย่าเถียงคนบ่รู้เรื่อง
ว่าพอดีนะคะ อุ้ย แถบสิบไดอัพคลิปเลยไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ
แม่น
มังแรงหันอันเน็ตก็ก็จังดีๆอยู่อยู่ดีกับหมุน แล้วก็เลยได้ปีดไลฟ์สดนะคะ แรกๆนะคนเบิ่งเกือบสองร้อยละบัดพอตอนนี้เสียเรียบร้อยค่ะหาคนหาคนสิบคนยี่สิบสามสิบ
แม่น
แล้วซ้ำนี้ ก็นะคะ กลับมาอยู่วงแล้วนะคะ ยังไม่ออกนะคะ หลายคนคิดว่าออกแล้วยังค่ะ ยังไม่ออกค่ะ มื้อนี้วันครูไปไหว้ครูปอแล้ว วันครูต้องขอเงิน
ใช่
แม่คะขอตังค์หน่อย
ผมไม่นี่สวย ไม่นี่สวย
ชนี
บ่เป็นสัตว์ประหลาดคือเมื่อวาน
ตัว
มาวานงามกว่า
บ่ตาบ่งาม
แต่นี่สวย
แต่ว่าอย่างอื่นอะงาม
แต่ว่านี่แต่งหน้าจืด โน่นนี่แต่ง
ได้ได้มื้อนี้แต่งหน้าสวย
แต่ว่ามื้อนี้น่ะสวย
ใคร
อันนี้แต่งแบบอารมณ์เสียเด้มื้อนี้
เอา
<laughs>
ให้อารมณ์เสียซุมื้อเด้อ
บ่ต้องแต่โอ๊ย
อันผู้อื่น
โอ๊ย
มันสิมีมื้อหนึ่งที่ว่าเบียดแต่งงามแบบงามมาก
มื้อใดอะ
บ่บ่พูด ช่วงไหนวะ
คนอื่นหนาแห้งเต้นน่ะแก้มแห้งออกเนาะเนี่ยแห้งเต้นแก้มแห้งแดง
แดงแดง
นี่ นี่เต้นไปในเพลงเดียวแก้มไปแล้วค่ะ ไปแต่ก่อนหมูพุ่น
แป้ง เราลงแป้งทับมัน มันก็ดูอ่อนแม่นบ่ พอเราเต้นแล้วเหงื่อมันออก มันก็ลืบแป้งเบิด มันก็ยังแต่สีแก้ม
อุ้ย บ่แม่นสิได้ซื้อ
ไป
สิเป็นกับมันของ
จักมื้อเราต้องได้สัมภาษณ์พ่อตุ้ย แล้วเลาสัมภาษณ์เราดู๋ เราต้องไปสัมภาษณ์เลาบ้าง
คนเห็น เห็นชอบกดหนึ่ง ไม่เห็นชอบกดหนึ่ง ไปสัมผัสพอตุย
<laughs>
นั่นดิ เอาเราอยู่หัน
ก็ฉันเห็นเลาฉันก็เลยเว้า
นั่นดิเอา พอตุย สายตามองเห็น
แนมแนมแล้วก็บ่เห็น
หันเขาไปพ่อถ่ายคลิป พ่อตุ้ย ไปแล้ว
ไปแล้ว
พ่อท่านค่ะลมเสียพอแล้วไปแล้ว
โยกปักว่าง
ฮะ ฮะ
ปักว่าง
บอฟังอยู่
เกลียดคอนแทคเลนส์แรง
อย่าฟอดซอดแบด
เอามา อุ้ยคาดผม
บอบอบอชาร์จเลยก็ได้เดี๋ยวไปชาร์จ
ลำเพลินไอดอลโชว์เออกูรำคาญ
รำคาญก็บอกกันเยอะ
เคยเห็นเด็กใหม่แล้วใช่ไหม
ให้กูลองจบก่อนเนี่ยฮะ
เคยเห็นเคยเห็นแล้วใช่ไหมว่าใคร
เห็นแล้ว เลื่อยเจ้าทำไมชอบทำให้หน้าผากมันกว้างๆ เขาต้องเห็นให้หน้าผากมันน้อยๆ
ไออ่ะ พี่บอกแล้ว
เขาต้อง อะไร
พี่บอกพี่บอกแล้วนะพี่บอกแต่เมื่อวานแล้วเดี๋ยวคอยดู
ไม่
คอยดูพี่
ไม่ใช่สองคนนี้
บอกอะไร อ๋อ <laughs> มาหัน เกือบเป็นบริเขามาในงาน
อ๋อ
ข้าเจ้า <laughs> คนขายบัตรตันห้างไว้
คนคิดว่าเขาคิดว่าเป็นคน
บอดเบิ่งแบบ เธอแล้วเห็นจังสิเลยจับมือขึ้นเบิ่งเสีย
คือ
อุ้ย
คมพี่บอด
เก้า
เก้าโอ้
จับขึ้นเอ้า
ในบัตรในบัตรพอเดียวแต่เห็นหน้า
ไหนบัตร
มือเป็นแผลเลย
อ๋อหมอลำ
จะดึงออกเดียว
พ่อหนูเป็นหมอลำนี่ค่ะเป็นหมอลำ
ยายจะดึงไม่กาวมันไม่เป็นการวัดติดเล็บแม้ดึงออกก็เป็นแผลตัวเนาะ
แต่งหน้าจัดปานนี่แต่งหน้าปานนี้มาเบิ่งหมอลำบ่ได้เด้ เอ้ยมาให้หมอลำเบิ่งไง สวัสดีค่ะหมอลำเออสวัสดีน้องแทนนะคะ
มันเป็นเก้าหอน
แทน
มันเป็นเก้าหอน
ไม่เป็นการวัดติดเล็บเป็นเป็นการร้อนเฉย
เจ็บมาก
แวกครั้งไว้
พยายามเจ้าดึงมันเป็นการรับพอติดเล็บแม้ไม่ได้ดึงบ่ออกนี่
จะติดหอด
ใส่ใส่โชว์เล็บโชว์เล็บ โชว์เล็บ
เออมือเด
รับติบใส่รับติบซ้อมรับติบ
มือเดมาสิออก
นะ
มือเดมาสิออก
เออเออเออ
แต่จะทิศกว่าสองอาทิตย์ต้องให้ดึงออกแล้วเขาจะกาวเขาจะอ่อน
เพิ่นติด กาวเออติดยังก็ติดเล็บติดเมติกค่ะ
นี่ทำเลยนะคะแบบ
เอาออกแล้ว
เจ็บมากเพราะว่า มันไม่
ไหนจะย่าไหนจะดึงออกเลือดออก
อุ้ยเป็นห้อยเลยวะ หนีไปเห็น
เมียดึงออกแล้วเนื้อมึงนี้มันก็ขาดออกเลย
มันบ่ชินเล็บไม่ยาวมันต้องไว้เองมันจะ
แสบ
บอกเจ้าจะดึงออก
แบบ นี่
เจ้าว่าถามคอย
มือคอนแทคเลนส์นี่มือเนี่ยใส่คอนแทคเลนส์นะคะแปลกตา
มันใส่ชีวิตลำบากเออก็เลยดึงออกเลย แล้วก็สิออกตรงเนี้ยแบบเอ๊ะ
แล้วจังวะ ปาด ให้เขาลมสร้าง
มันเป็นมันเป็นเฉพาะกาวติดเล็บแหมมันเลยดึงออกยาก
คือเอากาวตา นี่นะคะ
จะว่าเขาที่เกิบค้างนึงนี่เป็นเดือนที่ประขาดเกือบข่อยกันเลยกาว
แต่มันหูสึกหอนคือกับเกาหอนอยู่เลย
อย่าง
มันเป็นกาวเขาติดเล็บมันเลยประขาด
ซื้อมาจากบาทนี่
ถ้าซื้อร้านถ้าซื้อร้านเล็บก็จะประมาณร้อยกว่าบาท
อร่อยกว่าคะแนน
ถ้าซื้อร้านน้ำดาก็มัน
ห้ามแบนนะ มองข้างๆนึกว่าพี่ออมแอมหรือเปล่า <laughs> มองข้างนี้เหมือนใคร ไม่เหมือน เอา
เกลียดสีแก้มเลย เออ
ชมพู่จ๋า
ก็จะมาเปลี่ยนชุดนะคะเขาจะนั่งถ่ายคลิปไป
มีเอิญยกบ่หัน มันเอิดตอง แรงมาก
มันจะสีมันจะสีหันตัวมันขุ่นเนาะ
please เรียกหยกเหมือนเดิม เอิญยกมันเก่าเถอะพี่ อีกสองนาทีมันจบ คลิปนี้เราจะอัพลงเลยเพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายบนเวที ใช่ไหมใช่
มีได้นะ ขึ้นผู้ชายได้เลย
ถ้าเกิดสี่เจ็ดบอ
ฮะ
สี่เจ็ดบอ
เออ
แล้วก็ปีลิงสปอมือ
ปีวอก <laughs>
สปอฮอมือ
เกิดปีวอกนะคะ
หน้าบอก
ไอดินไอดินเป็นไงวะ
อุ้ยยังติดดังฉัน
เดี๋ยวเราจะเราจะรีวิวไอดินนะคะ มันอยู่ไสวะ
แบบชมพู่จ๋า ว่ามันจะชมพู่จ๋ากว่านี้ มึงสีปากตา วิงวิง ขนตาเบาไปอ่ะ
มาสัมผัสน้องแพนดีกว่า
ไม่ เออน้องพี่แอนมา
แพน
เร็วๆอีกสิบห้าอีกหนึ่งนาทีสุดท้าย
แพน
แค่มานี่
อีกหนึ่งนาทีสุดท้าย
หนึ่งนาทีสุดท้าย
มาสัมผัสนะคะ สัมผัสน้องนะคะ
ชื่อว่าอะไรคะ
น้องแพนค่ะ
น้องมาจากจังหวัดอะไรคะ
น้อง มาจากจังหวัดหยัง
จังหวัดอุดรธานีจ้า
อุดรธานีขอขึ้นซื้อเมืองอุดรธานีคืออย่างหนูซะละเนาะ <laughs> สีหัวกว่าไหน
เมื่อยละ
ขอขึ้นซื้อเมืองอุดรธานี
อุดรธานีจังหวัดอำเภอเมือง
บ่มีอัน
หมอของขึ้นซื้อน่ะ
ของขึ้นชื่อแบบขึ้นชื่อน่ะ
คือจังแบบยาโซดอนกับบักแตงโมงสิ
เออ
อ๋อ ตำบักหุ่งค่ะ
เออ
เออตำบักหุ่ง
เนี่ยเป็นของที่แซ่บที่สุดค่ะพี่น้องของของอีสานจากปลาร้ากินแห้งๆนี่แซ่บสิปลาแดกต้อนฉีกกินเข้าปากโอ้ยแซ่บบ่โบ้แตก
โอ้ยอยากกินปลาแดกปลาแดกอยู่นี่ ฉันเองอยากกิน
ซีก ซีกจุบกินกับปลาพี่น้องค่ะตอนปลาแดกแล้วกันที่ที่ในของเพิ่มอันของอันจังหวัดอีสานแซ่บที่สุดหนูหนูว่าตำบักทั่ว ตำบักทั่วแซ่บพี่
เออ
ใช่
น้อง
อุ้ย
เออ
สีกปลาแดก
กินมาได้
จ้วก พักอันหอมหอมยัดกระเป๋าน่วมจำจวบจวบไก่ย่างโอ้ยพี่น้องกันยังแซ่บ
เอ้ยหายไป
เป็นจั่งใดคะมื้อนี้แล้วมื้อนี้ได้หยังกินข้าวอะค่ะ
ฮะ
มื้อนี้ได้หยังกินข้าว
ตำบักทั่ว
วันนี้ได้ตำบักทั่วจ้าพี่น้อง
ไปตาเขาอย่านั่งตำบักทั่วแบบหอมเธอฉันไม่จะซิมอยู่ฉัน
บ่
กินไม่ได้
พี่น้องคะ ตำบักทั่วตำบักทั่วแล้วก็ต้มไก่จากคนอีสานเลยจ้าคนอีสานแท้
เออ
ปลาที่อร่อยที่สุดแม่เหรียญค่ะปลาร้าแซ่บปลาร้าแม่เหรียญพี่น้องคะไปตามกันนะจ้าปลาร้าแม่เหรียญอร่อยมาก
ไม่ค่ะเขาไม่โฆษณาโฆษณาไม่เข้า
อ้าวคนตามไม่เข้าโอเคค่ะ
ผู้ใดผู้ใดสัมภาษณ์ไผ
ตัดออก
ตัดออกค่ะพี่น้อง
โอเคค่ะ มาสำหรับคลิปนี้
ค่ะ พ่อ
ก็ฝากไว้เพียงซ้ำนี้
นี่
พบกันคลิปหน้าค่ะ
ลาค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะไม่ได้ค่ะ
ไปแจ้พี่น้องค่ะบาย
บ๊ายบา ย